สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระสมเด็จปรกโพธิ์หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านถามถึงนะคะ ก็เลยนำมารีวิวนะคะ ได้ลองกับองค์พระแล้ว แล้วคินฐิติเนี่ยลืมถ่ายไว้นะคะ ก็เลยเรียกได้ว่าไม่ได้นำมาโชว์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใบนี้นะคะเป็นแบบปิดหลังนะคะ เผื่อว่าท่านไหนชอบนะคะ ก็เป็นปิดหลังก็สามารถลองย่างขึ้นหน้าพลาสติกได้นะคะ ก็ห้อยสบายๆนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไม่ได้แกะลายเต็มนะคะ มียกซุ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบเรียบๆนะคะ หรูๆ ไม่ต้องแกะลายให้เยอะมากนะคะ นี่แล้วก็ด้านล่างก็เป็นยกซุ้มอีกนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นยกซุ้มบนล่างนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ด้านหน้าดูคลาสสิกนะคะ ส่วนด้านข้างก็แกะลายแบบนี้นะคะ ยาวๆเป็นลายกระหนกแบบยาวๆไปเลย เป็นเส้นอย่างนี้ต่อกันไปเลยนะคะ ดีเทลด้านหลังก็มีนะคะ แล้วด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกอย่างนี้นะคะ สวยงาม โอ้ มันไม่โฟกัส นี่ค่ะ เป็นลายกระหนกแบบนี้ ด้านบนนะคะ ชมห่วงกันนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพโอเคอยู่นะคะ นี่ด้านฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นลายหนุมานแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะคะ แกะลายเนียนๆนะ แล้วก็เป็นเส้นแบบชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายด้านหลังเต็มๆ เผื่อท่านไหนชอบแบบปิดหลังนะคะ หรือตามหาอยู่นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันนะคะ สำหรับตลับพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่สวยงาม ด้านล่างนะคะ ก็บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวให้มันโฟกัส นี่ค่ะ สภาพของตลับโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ สภาพดีเลย แล้วแกะลายก็สวยด้วยนะคะ เป็นลายหนุมานนะคะ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะชอบเห็นด้านหลังเป็นลายกระหนกต่างๆ แต่ว่าด้านใบนี้เนี่ยเป็นลายแบบหนุมาน ลายวรรณคดีต่างๆนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบหน้าจอสี่เหลี่ยม แต่ว่ามียกซุ้มบนล่างด้วยนะคะ ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ น้ำหนักของใบนี้นะคะ จะอยู่ที่บาทกว่านะคะ บาทกว่า 17.8 กรัมนะคะ 17.80 กรัมเลยนะคะ ก็บาทกว่าแบบปิดหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็มาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ความกว้างของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 1 จุด เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ๊ะ เราวัดไซส์ผิดหรือ อ๋อไม่ใช่หนูผิดเอง ความกว้างของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่2เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ 3.1 เซนนั่นเองนะคะ ส่วนความกว้างด้านในนะคะจะอยู่ที่ 2.3 เซนนะคะ ส่วนความสูงด้านในจะอยู่ที่ 3.8 เซนนะคะ ก็จะค่อนด้านในก็จะมีพื้นที่สูงหน่อยนะคะ เพราะว่ามีสเปซของตรงด้านล่างของซุ้มตรงนี้นะคะ ก็ใส่ สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะได้ หรือว่าจะรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ สวยงามนะคะ หน้าจอสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เรียกว่าถ้าไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามทาง LINE SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากจะมาแบ่งปัน ตลับทองกรอบทองพระทองคำนะคะ ก็ ส่งรูปภาพมาประเมินคร่าวๆได้ทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ร้านของหนูนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 3 พันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมนะคะ แวะมาได้นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาไวเค็มไวนะคะ <laughs>